เพ็ญศรีเชิญค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพ็ญศรีมงคลชาติไทยอายุ61ปีค่ะวันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องพึ่งตนค่ะ เหตุการณ์ค่ะคือเมื่อวาน จะเอาทีวีไปซ่อมซึ่งบ้านเนี่ยก็อยู่ในสถานที่ราชการ คือมันจะต้อง ทำใบเข้าออกเพื่อจะเอาของเนี่ยออกไปซ่อมข้างนอกก็มันมีกิเลสแบบว่าโอ๊ยขี้เกียจจังเลยว่ะเพราะว่า ของเรามันจะต้องแบบใส่รถพ่วงข้างไปรถซาเล้งไปเงี้ยมันสะเทือนมันจะอะไรมันจะพังหรือเปล่ามันมีแว็บแรกค่ะคือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรา ใครผ่านมาคนรู้จักเราวานให้เขา เอาออกให้เราทีเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องมาทำใบเข้าออกแล้วก็ทีวีจะได้ไม่ สะเทือนไม่อะไรอย่างนี้แล้วก็มีก็เลยบอกกับกิเลสมันไปบอกว่าเราต้องพึ่งตนนะเราต้องพึ่งตนของเราให้ได้ก่อนถ้าเกิดเราไปใช้กุศล ไป มากๆไปเรื่อยๆมันก็จะหมดไปเร็วและอีกอย่างดูทีวีก็เครื่องไม่ใหญ่เราก็พอเอาไปได้มันมีแวบแรกค่ะคุณรู้ที่แบบว่าเราไม่อยากใช้กุศลให้เปลืองค่ะมันเหมือนกับเป็นความโลภค่ะไม่อยากอันไหนพึ่งได้ก็จะพึ่งตนเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆมันหนักเกินกว่าแรงก็จะพึ่งแล้วก็เลยบอกกิเลสไปว่าไม่เอาเราต้องพึ่งตนเองก็เลยเอาไปเองโดยที่แบบว่าไม่ต้องพึ่งใครพอดีเมื่อวานก็มีเพื่อนบ้านมาเหมือนกันเขามีรถใหญ่ก็ไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากใช้กุศลเปลืองเราต้องสะสมกุศลไว้ค่ะมันเป็นความโลภ มากอย่างนี้มากไหมคะอย่างนี้หรือไงคะขอครูรุช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อจะสะสมไว้ไปทำอะไรคะ
<laughs> ก็สะสมกุศลเอาไว้ เยอะๆไว้
จะเอาไว้ใช้ตอนไหนคะ
ก็แบบว่าถ้าเกิดเราแบบ พึ่งตนก่อนประมาณนี้คือได้ก็เข้ามาศึกษากับท่านอาจารย์อะไรเงี้ยก็แบบว่าเราช่วยได้ตนเองพึ่งตนเองก่อนช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยก็คือว่าเผื่อยามเราแบบขาดแคลนอะไรเงี้ยกุศลจะได้มาค้ำจุนเราประมาณนี้ค่ะพี่
<laughs> ก็ถูกนะคะ อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงที่ เราจะพึ่งตนแต่มัน ฝืดฝืนเกินไป มันลำบากเกินไป มันแอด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 เกินไป อันนี้เราก็ต้อง อะไรนะที่ท่านอาจารย์ใช้คำพูดว่าบอกแขกช่วยแบกหามอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์บอกแขกช่วยแบกหามอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราดูแล้วโอ้ยยกก็ลำบากนะมันหนักก็หนักนะมันดูจะแอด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 ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถ้ายังไม่ พึ่งคนอื่น มันก็เหมือนเป็นกิเลสเหมือนกันนะมันเป็น
อืม
กิเลสมันเป็นอัตตาของเราเหมือนกันนะว่าเออทำได้นะทำได้นะทำเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ มันเบียดเบียนตัวเองใช่ไหมคะ
เออ มัน ใช่ ใช่ใช่
โอเคค่ะแบบ
อืม ถามว่าถามว่าทีวีถึงมันเครื่องไม่ใหญ่แต่สำหรับเราอะสำหรับตัว ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราอะ <laughs> มันก็หนักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
เออมันก็หนักมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ อื
อืม
ม มันคล้ายๆว่ามันแบบมีตัวโลภแบบอุ้ยไม่อยากใช้กุศลไปเยอะอะไรเงี้ยก็สะสมกุศล
นั่นแหละ นั่นแหละถึงได้ถามว่าจะเอาไว้ใช้ตอนไหน
ค่ะ ก็คือมันพอทำได้มันเป็นจอแบนจอแบนที่แบบก็เบาไม่หนักอะไรอย่างเงี้ยก็ยกได้ก็อ่ะเราทำเองก็ได้ค่ะประมาณนี้เพราะว่ามันชอบแบบว่าบางทีแบบมีแบบนี้เนี่ยนะคะแบบว่าเคสที่แบบว่าเพื่อนบ้านเขาแบบว่า
นะ
เขามีของเยอะๆแล้วเรามีรถพ่วงข้างรถซาเล้งอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จะไปยังไงเราก็อาสาเราที่ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราว่างๆก็ช่วยเขาคือแบบอยากสะสมกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นความโลภหรือเปล่า ค่ะดีไม่ดีค่ะ
ถ้าเราทำเราก็ไม่ต้องคิดว่าเราจะเก็บแต้ม เขาเก็บเองโดยอัตโนมัติถ้าเราทำเราอยากแบบนั้นทำเพื่อจะเอานะ
อืม อืม
ถ้าคิดว่า ทำแล้วสะสมกุศลไว้สะสมกุศลไว้ อันนี้คือทำเพื่อจะเอานะเพื่อจะเอากุศล
อืม
แต่ถ้าเราทำอุ้ย ทำไปเรื่อยๆทำเต็มที่เท่าที่เราทำได้แล้วเราก็ไม่ได้สนไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะมีได้แต้มหรือไม่ได้แต้มโดยอัตโนมัติแล้วแต้มมันก็จะขึ้นเองแหละมันก็จะมีอยู่เอง
อ๋อ
เราไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเราวันนี้เราทำดีสมมุติเราทำดี10อย่างวันนี้เราได้10แต้มแล้วเราก็นั่งคิดอยู่เอ้ยแต้มเรามีเยอะแล้วนะเรามีเยอะแล้วนะเราไม่อยากใช้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่ใช่นะมันดูเหมือนมันจะผิดประเด็นหรือเปล่า
อืมค่ะ เออ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ขวักโลภใช่ไหมคะโลภ อืมอะค่ะ
ทำเพื่อคิดจะเอาไงทำเพื่อคิดจะเอาก็จริงๆถ้าเราไม่คิดจะเอาก็อย่างที่ท่านอาจารย์บอกเราบ่อยๆ ไม่ต้องการแม้แต่คำขอบคุณหรือรอยยิ้ม ส่วนกุศลบุญกุศลเราจะได้หรือไม่นั้น
ค่ะ
มันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะเก็บเอาไว้หรือไม่เก็บเอาไว้
อืมค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว
มันเป็นไปโดยเขาจัดสรรไว้แล้วทั้งนั้น
อืมอืมไม่หวังผล
เวลา ใช่ถึงเวลาเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะขอความช่วยเหลือเราก็ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเราเอากุศลมาใช้นะกุศลเราเหลือน้อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเราก็ทำเต็มที่ของเราทุกวันอยู่แล้วมันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่ม
อืม
มันไม่ใช่เหมือนเงินในบัญชีว่าถ้าวันเราฝากแล้วต้องได้เราฝากแล้วต้องได้บางทีเราทำแล้วกุศลอาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะว่าเราผิดวัตถุประสงค์ที่เราทำเราทำเพราะเราอยากได้เราทำเพราะเราอยากได้อันนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้
อ๋ออืมค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะเข้าใจแล้วค่ะอ๋อค่ะอ๋อ <laughs> คิดผิดมันมีเป็นแวบๆเข้ามาเอ้ยรีบสะสมรีบสะสมอะไรอย่างงี้อ๋อเหมือนกับเราอยากจะเอา อืมค่ะค่ะ
ใช่แต่เวลาเราทำอ่ะคือเราทำเต็มที่ของเราทุกวันนั่นแหละเราทุกวินาทีเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแต่
อืม
เราต้องไม่คิดว่า เราจะได้เพิ่มเราจะได้เพิ่ม
อ
ถ้าเราคิดืแบบนั้นคือเราทำเพื่อที่จะเอา
ม อ๋อโอเค
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะค่ะ
ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ทำไว้ก่อนทำเต็มที่ทำเต็มที่ทุกวันได้ก็ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ เอออาตานี่อาตาส่งแล้วใช่ไหมคะอาตากับอาหมวยหมายมิ่งพุทธนี่ส่งแล้วใช่ไหมคะสองท่านนี้
อ๋อหมวยมีอีกค่ะมีส่งอีกค่ะ
อ๋อทั้งเมื่อกี้ส่งไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะส่งไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็มีอีกที่จะส่งอีกค่ะ
อันนี้ อ๋อ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวถ้างั้นก็ไปที่อาสุนันท์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเชิญอาสุนันท์ค่ะ